เช็คเรตติ้งละครตอนแรก ลมพัดผ่านดาว อั้ม ติ๊ก เข้ม เห็นแล้วยังตกใจ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับละครโรแมนติกแห่งปีของช่องเจ็ด อย่างเรื่องลมพัดผ่านดาว นำแสดงโดยนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทย อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ที่กลับมารับงานละครอีกครั้งในรอบหลายปี และได้ประกบคู่กับพระเอกคู่ขวัญติ๊กเจษฎาพรผลดี ที่ควบบทบาทผู้ผลิตละครครั้งแรกให้ช่องเจ็ดด้วย และพระเอกเสน่ห์แรง เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล บอกเลยว่าเคมีดีมากเวอร์ ซึ่งออนแอร์ให้ได้ชมกันไปแล้วตอนแรก เมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา สามารถกวาดเรตติ้งไปได้ทั้งหมด สองจุดเก้า ถือเป็นการเปิดตัวที่โอเค และ feedback ในโลกโซเชียล กระแสถือว่าดีมากๆในระดับหนึ่งเลย สำหรับเรื่องย่อละครลมพัดผ่านดาว ดาราชา หญิงสาวบ้างาน ผู้ไม่เคยพบรักแท้ จนกระทั่งมีผู้ชายสองคนเดินเข้ามาในชีวิต คนหนึ่งคือทรงวัฒน์รักแรกที่ฝังใจ พี่ชายที่แสนดีที่ยังมีพันธะ อีกคนหนึ่งคือวายุ หนุ่มรุ่นน้องที่เพียงแค่สบตาก็ทำให้หวั่นไหว เป็นรักสุดท้ายที่ยากจะลืม แต่มีเพียงคนเดียวที่จะได้ครอบครองหัวใจเธอ